เนาะ บางที ก็ อยากอยากจะทำคลิปเรื่อยๆอยู่แล้วทุกคนเนาะแต่บางทีมันเมื่อยนะทุกคน มันก็มีอะไรแบบว่าอิหยังก็หลายๆอย่างน่ะ มันคนเรามันเฮ็ดอิหยังพร้อมๆกันหลายๆอย่างมันมันจะไม่ค่อยดีนะทุกคนมันบ่ไหวเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้อยากอยากห่างหายไปโดนเนาะก็จะมีมีคลิปเล็กน้อยเนาะก็จะมีมาไลฟ์บ้างเนาะย้านซุมเจ้าลืมนั่นแหละ <laughs> ก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อเนาะทุกคนแล้วจังกับปองก็ ห่างหายไปโดนเติบอยู่นะทุกคน ก็แวะเวียนมาทักทายกันเรื่อยๆเนาะย่านลืมกับ มาไล่เว้ากันแน่เนาะ ให้หายคิดฮอดเนาะ จริงๆก็อยากทำนะทุกคนแต่บางทีมันเลิกงานมาแล้วก็โอ๊ยแบบเนี้ยสวย เข้าใจคำว่าสวยไหมทุกคน เป็นหยังคือตาลายเนาะหรือสีเทา ไปก่อนเด้อสาวปองสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณไอรถแก้วหลองนำเด้อเนาะขอบคุณหลายๆที่แวะมาทักทายน้องเด้อเนาะ เดี๋ยวปองก็จะลงห่านเลยนะทุกคนอีก อีกสามนาทีเท่านั้นนะทุกคนเนาะ อ้ายบ่มีบ้าน มีแต่บ้านพักที่ทำงานฮ่าฮ่าอุตส่าห์ไพศาลมา เมื่อนี้ก็ทำงานบ่อยไพศาลสู้ๆเด้อเนาะสาวลาน้อยเพิ่น กลับบ้านแล้วบ่ครับ ยังไอซ้อนว่าซั่นเนาะสาวลาน้อยว่า บ่แม่นไล่เสือเข้าขวดแล้วติว่าซั่นเนาะ สบายดีอ้ายไพศาลด้วยว่าซั่นเนาะหลาน้อยทักทายเนาะ ลงรถก่อนเด้อไอเอกว่าฮึม ไอเอกนึกว่านอนอยู่ห้องแล้วไอเอก มื้อนี้เลิกงานดึกบ่ไอเอก ย่างไวๆเด้อไอเอกเด้อระวังผู้สาวลากเข้าป่าเด้อ สบายดีล่ะน้อยด้วยไปใส่มาเนาะ ขอตัวไปนอนก่อนเด้อเพลียมากเลยฝันดีนะเอื้อยปองและพี่ๆไอ้ไอ้เอื้อยทุกคนนำเด้อน้องตุกสาวซ้ำเหนือน้องนอนหลับฝันดีเด้อน้องตุกเด้อเดี๋ยวไอ้ปองก็จะลงไหลแล้วคือกันเลยเนาะ นอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนขายของขายยังก็ขอให้มันมานเด้อน้องตุกเด้อ บ่ลืมดอกน้องเปิดโทรศัพท์ก็ส่องหาทุกมือน้องตุ้ยสันนายบุญโฮมว่าขอบคุณหลายๆค่ะนะขอบคุณที่ คอย support แล้วก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอดเลยเนาะไอ้บุญโฮมเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะที่ยังคอยสนับสนุนแล้วก็ support ช่องปองสาวนาเนาะ ขนาดมีตั้งสี่ตา ยังตาลายเลยครับ ไอ้บุญโฮมสันเนาะง่วงนอนครับ หิวนอน คือบอ ปั้นกินได้คือเขานี่เนาะหืม เพิ่นกสิอิ่มซะก่อนซะแล้ว ทำงานเหมือนเดิมสาวนาท่านสู้ๆเด้อพี่ตาเด้อสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ โชคดีนอนหลับฝันดี เด้อครับคืนนี้ฝันดีทุกทุกท่านครับสันฤาษีเท่าไปนอนแล้วเนาะทุกคนไปเฝ้า นั่งเฝ้าอาสมแล้วนะทุกคนเนาะ นอนหลับฝันดีเด้อฤาษีเท่าเด้อ นอนหลับฝันดีทุกทุกท่านเด้อเนาะมือนี่กะป้องกะ ที่จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามเนาะบัวาที่เขามาใหม่หรือว่าที่อยู่กับปองนานแล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่า มาทักทายกันมื้อนี้เนาะแล้วก็ค่อยเบิ่งโฆษณาให้ค่อยเบิ่งคลิปให้อยู่เนาะบ่ว่าสิเป็นคลิปเก่าๆหรือว่าคลิปใหม่ก็แล้วแต่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะเนาะขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทีมงานบักแตกและขอบคุณอ้ายๆทุกคนที่เขามา รับชมเนาะแล้วเขามาเว้ามาจานำกันเนาะพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะ <laughs> นอนหลับฝันดีแล้วเพื่อนทุกคนเด้อสนายบุญโฮมมาเลย อ่าอย่างนี้ บ่จากจำใจจากเวลามาไหลบ่จากไกลจากเจ้าเวลานั้นผ่านไหลมาเอาไว้โอกาสหน้าจังมาร่วมกันใหม่ขอให้มีโชคมีชัยถูกรางวัลรวยรวย แสนเงินล้านทองเต็มบ้านทุกๆคนเด้อบ๊ายบายท่าน กำลังขับรถกลับบ้านเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะน้อยเด้อเนาะ นอนหลับฝันดีทุกๆคนเด้อทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบายนะทุก